ไม่รู้ค่ะ แบบไปตรงกลาง
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องวันนี้ได้ตำถาดค่ะพี่น้องจ้า ตำไอเขาเรียกตำถาดแหละเนาะมันจะมีหอยแล้วก็มีกุ้งค่ะ จะเป็นกุ้งสุกนะคะ ทุกคนค่ะส้มตำนี่ก็คือตำเองจ้า วันนี้ตำเองนะคะ ทุกคนค่ะถ้าไปเปิดร้านกะ จัดเลยค่ะ
จริง
ถ้าเกิดไปเปิดร้านแม่นบ่ บ่มีคนเข้า <laughs> บ่เป็นบ่อย่างที่คอยกินนั่น สิบ่คือหมู่ ตำเองมันแซ่บพี่น้อง มีผักแกล้มพร้อมเด้ วันนี้มีผักเกาหลีนะทุกคน ผักเกาหลีนะเนี่ยกันจอง บักหอยแกะแล้วพี่น้อง หอยแครง นิดหน่อยนึง แกะย่างดี มีกุ้งสุกพร้อมเด้ทุกคน คือแม่หลินเขาไม่กินดิบนะทุกคน ไม่กินกุ้งดิบ มันจะยืง ก็เลยอันนี้ทุกคนค่ะ นี่ พี่น้อง กุ้งสุก ทำเองวันนี้ทำเองนะคะ ไม่ได้ไปซื้อที่ร้านนะคะ ใส่บักกอกความได้ตำมัน กอกสามหน่วย มันจะออกหวานๆนะบักกอก มันนี่เลิศ ในคลิปเพิ่นบอกว่าแม่ลิงกินคำใหญ่ๆแน่ว่าซั่นพี่น้อง
คำใหญ่บ่ได้
แม่ลิงปากจ้อมข่อยปากกว้าง มันเลยต้องกินคำใหญ่ๆเป็นคนที่ปากกว้างเลยพี่น้อง แม่อ้าวสิบ่แม่นเนาะค่ะมันบ่แม่นพี่น้อง
มันบ่คือ
มันต้องอ้ากว้างๆมันต้องอ้ากว้างเลย สิเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ย
เพิ่นอายเบิ่งเราอยู่
เพิ่นอาย เจ้าหัวกวนข่อยอีกแล้ว มันอ้าปากอยู่ที่รถมาพอดีมา ไม่ไหวเลย
มาทุกมื้อก็หัวทุกมื้อ
มาซุมื้อแล้วก็หัวซุมื้อ ขนาดข่อยยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เด้พี่น้องแต่ข่อยอ้าปากคือหัว
เลาก็สิว่าแหล้ว โอ้ ปากคือกว้างแท้วะ
เจ้ามันเฮ็ดหลายกว่านี้ป๊าดเจ้าสิบ่อั่นโยยสินบ่ ผักเกาหลีนี่ลวก บ่ได้กินสด เอาเลยจ้า เอาเลยจ้า มีสลัดพร้อมเด้อพี่น้อง ของเราเผื่อก็ได้ แซ่บๆ เหมือนกันเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆ เด้อพี่น้อง ตำใส่หน่อไม้พร้อม หน่อไม้สดๆ ต้มมื้อวาน ช่วงนี้หนาวหน่อไม้ค่ะทุกคนค่ะ
มีแต่เมนูหน่อไม้เนาะ
เดี๋ยวเราก็จะไปหาหน่อไม้ให้เจ้าเบิ่ง
หน่อไม้เลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยง มันอยู่นาหั่นล่ะ ไปเอาของเพิ่นบ่ได้เด้อ มันสิจับ ส้มตำพริกแห้ง ถ้าเมื่อใดข่อยมันก็จะตำเองพี่น้อง เมื่อใดข่อยขี้คร้านข่อยสิซื้อเอา เลิศ บรรยากาศดีๆ มื้อนี้ลมวีวี บ่ฮ้อน บ่อ้าว บ่มีแดด มีแต่ลม กรอบ
ยังกรอบ
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มากินนำได้เด้อจ้า อยู่แถวนาหม่องเก่า บ่แม่นนาข่อยเด้อ นาเพิ่น นาไผ บรรยากาศมันดีไหม บรรยากาศมันได้
มันบ่กล้ากินเนาะ
เพิ่นย้านปากข่อย เพิ่นบ่กล้ามากินหรอกเนาะ
แม่น อ้ากว้างเลย
แบบผู้ชายชอบ ปากกว้างเนาะ เป็นคนที่ชอบส้มตำนะทุกคนค่ะ กินซุมื้อก็ได้ บ่มีเบื่อ แต่ต้องมีผักเด้ เพราะข้อยเป็นคนมักกินผัก
เสียงหยังผัก
เลิศ ดีตายเลยมาส่งไก่ คำใหญ่ขนาดนี้
คำเดียว
ไม่ได้ ไม่ได้ มันย้อย เลิศสมัยแต่น จะมีเสียงรถไถด้วยนะทุกคน เสียงรถไถอยู่ลุ่มพุ้นล่ะ เจ้าไถนาค่ะ บรรยากาศได้
เริ่มมาละ
น้องปรุงเบิ่ง สุกอยู่
เริ่มละ เริ่มแสบท้องละ
นี่คือมะกอก หวาน กินข้าวมะกอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย กินมะกอกมา เผ็ดแน่อยู่ไหน ให้ข้อยได้รับเงินเดือนก่อน อยู่ตำแซลมอนให้หมู่เจ้ากิน บอกเลยว่าแซ่บ
ตำให้เบิ่ง ไม่กินให้เบิ่ง
ตำให้กินเถอะ กินให้เบิ่ง แซ่บ
แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แซ่บหลายพี่น้อง สิเบิดละ
เอา รถไถก็มาบาดนี้ รถไถมาแล้วพี่น้องเอ้ย
รถไถมาด้วยจ้า เสียงแบบดังเนาะ ป๊าด ผักกัวเดียวเลยพี่น้อง ข้าวมันใหญ่เลย อ้าปากเพิ่น เพิ่นกำลังมา เพิ่นกำลังมา พี่น้อง เพิ่นกำลังมา เพิ่นมาแล้ว อ้าปากมาแล้ว
ตื่น
เพิ่นตื่นก่อน เขาบอกว่าหยัง
ย่าน ย่านข่าวลึกเลย
เพิ่นย่านเพิ่นคืนเพิ่น ผักพอดี หวานดีพี่น้อง อันแซ่บ อันแซ่บเนาะ ขออนุญาตอำลาพาจากก่อนเด้อพี่น้อง เบิดแล้วล่ะ เหลือแต่หอยกับกุ้งเนาะค่ะ ไว้พบกับเราสองคนคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้า